นุ่มแต่เป็นคนแรกที่เธอช่วยเหลือคนนั้นคือเนื้อคู่ลูกนะค่ะและการเดินทางไปครั้งนี้สิบห้าวันเธอจะต้องกลับค่ะ พี่เปียกพี่ปุ่นแก้วไปด้วยไหมไม่ไป การเลิกกู ใช่แกว่ากูแต่เรียกกูปีการลำกู ผมอยากไปน้องเอิมกัดต่อกัดไปเนาะ ตนแกว่ามาอยากผมปีมลำบากไปแต่โลกที่ผู้พ้นเธอไปคนเดียวพละกำลังของเธอมีเธอไม่ต้องกลัวอันตรายนมัสการลากับท่านอาจารย์ไปโลก แต่ในบอกผมท่านอาจารย์ก็จำเป็นแหละ ที่จะต้อง เอาอะไรบางสิ่งบางอย่างจากท่านอาจารย์เหี่ยวไว้ได้ลูกคือแต่แต่ว่าเนี่ยผม ไปตั้งป่าแต่ในคาบมันกบตีนเนาะ อ๋อพายันไม่โลกกันคาบกับขอบคุณกับท่านอาจารย์ เอาให้เปียกจากพื้นกันนี่อย่าเอามากล้องกับหลวงพ่อคูณกูแล้วตัก ไอ้น้อยหลวงพ่อคูณเนี่ยกูแควนอยู่นี่ น้อยนี่แต่มึงแควนอยู่นี่เออ หลวงพ่อคูณเพื่อนี่ว่ารับยามองนี่ แล้วเคยนั่งย่องอยู่ลิงเลยโอ้ยผมอย่ามองจะลิงกูแล้วมาหลวงพ่อคูณเหลือได้เถแล้ว พอนั่งไว้ใจมาจิตไป ตอนนี้ใครที่ปัก นั่งไว้ใจมาจิตไปไกลที่ปัก นี่ที่รักสร้างความดี หน่วยจงมีกุศล ไปสร้างดีมีรัตตาตีกาคนและตั้งเหตุผลประโยคี โอตั้งไว้ที่วัดว่า และตั้งเหตุผลประโยคี โอตั้งไว้ที่วัดว่า ที่นี่เขาเรียกกันว่านครลับตะวัน ที่นครลับตะวันแห่งนี้ ก็มียักษ์เคโลเป็นผู้ปกครองดูแลบ้านเมืองของมัน เมียรักของมันมีนามว่านางยักษ์กาสูร แต่บัดนี้นางยักษ์กาสูรได้สิ้นชีวิตไปแล้ว ทิ้งไว้แค่เพียงพยานรักสองชีวิต คือนันทคูลลูกชาย กับลูกสาวที่มีนามว่า ตาลตะวัน เช้าวันนี้ ลูกทั้งสองของยักษ์เขโลได้เข้ามาพบกับผู้เป็นพ่อตรงนี้ มีเรื่องอะไรพูดคุยกันท่านผู้ชมติดตามต่อมาสิครับ ลับตะวันงันตาปาน นี่คือตินท่านยักษ์ ลับตะวันงันตะพานนี่คือทินท่านยักษ์ อาณาจักรกว้างใหญ่ เพราะใจคู่นี้คำมากิ ไม่เคยมีชาติในคราลุยหน้าบาตอริด ทั้งแปดติดลือจบ มาสยบกับจอมยักษ์ ตั้งหินพรหมยมนาจูนาคาราช เข็ดขยาดข้าคลุกคราน ไม่เคยกามางานงะ มาขึ้นชื่อจอมมันมาสว่ามีปัก เจอชื่อยักษ์เลืองนาบือ ลูกนาคนถือยศแต่เต้าใจเร แกใจรา โอลุยนาในกานี มาเต้าจะได้แก่จะได้ด้วยนะในการนี้ กำลังพอที่เคยมี ในตอนนี้มาต้อยต้อ แต่อยากให้ลูกนินลัก นันทาคุณของพ่อนั้นได้มียศ อยากกำหนดทุกวินาที ให้ลูกนี้ได้มีฤทธิ์ เฮ้ยนันทคุณ สวัสดีพ่อเออสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีลูก เป็นไงทานตะวันตอนนี้เธอสบายดีนะสบายดีจ้ะพ่อ นี่พ่อได้ข่าวว่าเธอทั้งสองเนี่ยนะ อยากที่จะมีเพื่อนมนุษย์เข้ามาอยู่ในบ้านเมืองลัทวันแห่งนี้ใช่พ่อโดยเฉพาะข้าตอนนี้ข้าต้องการคว้าหญิงศรีสุดา เพราะคว้าหญิงศรีสุดาเป็นคว้าหญิงที่เลอโฉมข้าอยากได้เป็นเมียแล้วก็น้องทานตะวันนี่ก็ต้องการที่จะมีมนุษย์เพื่อที่จะเป็นเพื่อน โอ้ก็ต้องการที่จะมีเพื่อนใช่พ่อแค่อยากมีเมียใช่ ทีนี้คว้าหญิงศรีสุดาแห่งนครโพประสานเป็นคว้าหญิงผู้เลอโฉมข้าอยากที่จะเดินทาง ไปสู่ขอคว้าหญิงคนนั้นเป็นเมียของข้า <laughs> แกไม่รู้เรื่องอะไรเลย แกรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้นะ คว้าหญิงแห่งนครโพประสานก็กำลังเสี่ยงพวงมาลัยเพื่อหาคู่ครอง การที่เขาหาคู่ครองนั้นถ้าหากว่าพวงมาลัยไปตกที่ใครคนนั้นคือเนื้อคู่ของเขาอ้าว ก็แสดงว่าข้ามีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกับฟ้าหญิงดิก็มีสิทธิ์แต่แกต้องได้พวงมาลัยแน่นอนที่สุด ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าก็จะต้องลาพ่อ เพื่อเดินทางไปสืบดูว่าไอ้มนุษย์คนไหนที่มันได้พวงมาลัยของฟ้าหญิง แล้วแกจะทำยังไง ข้าเป็นยักษ์ผู้มีพละกำลังนี่พ่อข้าจะกลัวอะไร ข้าใช้กระบองกันนี้ขู่มันก็กลัวจนแย่แล้ว ข้าจะแย่งชิงเอาพวงมาลัยพวงนั้นมาเป็นของข้า ก็ดีดิ ในเมื่อแกต้องการเช่นนั้น ขอให้แกเดินทางไปยังเมืองมนุษย์พ่อถ้าอย่างนั้นวันนี้ข้าลาก่อนอืมโชคดีน้องพี่ลาก่อนโชคดีกับพี่หวังว่าพี่คงจะได้ผู้หญิงมนุษย์คนนั้นมาเป็นเพื่อนของเราและก็เป็นพี่สะใภ้ของน้องอืมไป ทีนี้เธอพักผ่อนรอคอยการกลับมาของพี่ใช่ พี่กลับมาแล้วลูกก็จะได้สบายใจสักทีจะได้มีเพื่อนคุยแก้เหงาจ้ะพ่ออืม ดีใจนักจอมยักษ์ อยู่กลางปราสาท บุตรมารมาทีบุตรบัดนี้ไม่หยุดเลย ถือว่าตัวเป็นมารนี้จังจานใจ ไม่แกรงกลัวอะไร ในผู้คน จุดมุ่งหวังงองให้นายในกายยิ่ง เพราะทุกสิ่งที่หวังไว้ เกิดสมัยมาลาย นั่นนะคุณมาราริปาตนจะตั้งเหตุผลลูกมารา มาตอนบากหน้าไปจากเมือง พอตั้งเหตุผลลูกมารา เมื่อบากหน้าไปจากเมือง กับผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่ก็เรียกกันว่าหมู่บ้านทุ่งมะขาม ในหมู่บ้านแห่งนี้ กับผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับเด็กหนุ่มกำพร้าผู้หนึ่ง เขามีนามว่านายมานพ และวันนี้นายมานพก็นั่งพูดคุยอะไรกับนายยอดทองสีแก้วและโถ ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ เฮียมใจลุงมันพุงไพรพี่ทองได้รับสายหมอก นั่นลมงอกปัดวาว บัดนี้ลมหนาวพัง นุ่มบานานาทีมือดำการต้องทำงานเลี้ยงตน เพราะจนกายก็กำปลาโปหรือเบ เพราะสุดจะโตแต่จิต กำปลาปริเมโตแต่จิตโกชีวิตอนาคต เราต้องหมดในความหมาย แต่เราขึ้นอยู่จันนี้ต้องแน่มีแต่อดตาย ต้องพาไกลไปจากบ้าน เพื่อจะหางานทำ เออพี่ทอง เรายังแก้ไขปัญหาไม่ได้เลย ปัญหาอะไรกัน ก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากับเราพี่ทองก็รู้เนี่ย มึงรู้แล้วไม่ใช่เหือทอง ไม่รู้เปลือก ว่าจ้านหมดแล้วตอนนี้รู้แล้ว ว่าไม่มีแล้วซึ่งสองอาดอสาร หมดแล้วครับท่านเออไอ้ตั้งแต่นี้ทำเปลือกมึงไอ้เนี่ยแต่เบลอนักแรงไอ้ต้องก็ต้องหากินกันมั่ง เราจะไม่แรงอีบานั่น ไอ้แรงนี่ปวดหัวดู วัยรุ่นไว้ วัยรุ่นเปลือเล่นกีฬาว่า เล่นไอ้ไรไอ้ไรที่เขาตีคำตาไก่ ที่โลกลมๆที่ไกลบอลนั่นไอ้ไร ที่โลกกลมๆที่มันบอลนั่นไอ้ไรตัวที่มันบอล ออดิบ ไอ้ไรก็ว่าออดิบ ก็ว่าที่โลกกลมๆมันบอลนู่นอ๋อบุกเลย ทำเหลือโยก ไม่ต้องยุ่งกันเป็นยังไงเปรตนั่นกันเลขเรื่องกินเลยปากเปียกเจ๊กๆฮันขึ้นว่าก็ควันว่าพัดก๋วยเตี๋ยวจิกพัดจุกกูผ่อนเฉกนั่น ถ้าขึ้นว่าชื่อแรงว่านอนนอนยกขึ้นตึงจี้ว่านกูแก่ตาย ทำไมอะพี่โถถ้าในควันกูควันว่ากินเรียน กูเย่เม้นว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นเล่นพน เล่นใจเรียนไม่เล่นดาแบตึงขี้แล้ว แม่มึงได้กว่าป้าถ้าแม่กูโดน โดนล่ะ กันแรงเลยอีแตงอีแตงอย่างนั้นกูควันหัวเอาดวงเลยแต่ กูไม่เคยเห็นแตงใคร มึงไงโตกูไม่เคยเห็นกูแทงใคร มึงจำได้ไหมโตรายการปีไม่แต่กลางบ้านเราอะนะแต่แบบนั้นดูยาแล้วเป้าว่าพุ่งควร กูให้น้องดูยากี่ปีแล้วจิ้มเลือปีเลยวะกูหยุดได้แล้วมึงกันดูได้เป้าพุ่งเพื่อน เขาไม่เกี่ยวกันมาพุ่งใกล้ใกล้ป้ากันมากูให้เต้านี้มีปัญหากว่าพระกุลาคอมันออกงานเช่นเรากูปักจึกจึกจึกจักท่านแตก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 แต่ตำรวจนะว่าได้ไหมว่าเปลือมาเนี่ยมันแต่งหอยแก้วไปกันแล้วนะเกินนั้นเฮ้ เฮียกแล้วอย่าพร้อมอย่า ไอ้หูบาดนักหน้ากูไม่รู้ว่า อีจีบคู่ไอ้บาทหลวก ก็อย่าต้องจีบคู่เอออันคู่กับบ้านกู แค่โรงเรียนเออแค่โรงเรียน แค่รถกลับจากโรงเรียน ครูอันนั้นแค่รถเครื่องลืมขึ้นสแตนคตินี้ไอ้ต้องก็ยืมรถก้อยไม่รู้ยิกไป คุณครูครับคุณครูลืมขึ้นสแตนนะ คุณครูครับ ครูลืมขึ้นสแตนแต่ครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์มาบอกไอ้ต้องว่าเพื่อ ไอ้ต้องว่าไม่เป็นไรวะเลี้ยวครับประดังปรึ้ง ใช่เห็นปลาตัวกองกูใจขึ้นที่กันกันเลยอ้าว อีเจ็บครู จ่าเสร็จ ไม่ได้หุ่นตัวเองหุ่นมันมึงไอ้ต้องอีเจ็บกู กูวันเปรียบจะเหมือนเรือบินถึงมึงกันกลางคอก กลางคอกนี่คำว่าแค่เรือบินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาทิศไปกำลังมังคุดว่าถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วแม่นละคราวทิศลังมังคุด ไอ้คนได้แรงงอกยังไงต้องอะเดี๋ยวปอมให้บอกเขาเจ้าจูแล้วก็โอ้ ก็โรงปริง ไอ้ไรก็ตู้ปริงไม่รู้เปรต ไม่ชอบเลยตรงคุณเล่หน้าไม่ได้ โลกุนเนอพี่ คนหยัดแมมได้แกโยมันเก้ใจวิกอยู่ จริงไงต้องกับเก้ไกลกันมึงก็อย่าว่าแต่เพื่อนนะแต่แต่ว่าถ้ากูไม่ห้ามเด็กยิ่งก็แล้ว ใช่ตอนแท้อยู่ในกล้องเลยรอแต่ก็ขึ้นเบิ้นเด็กนึกว่านักแหมม แล่เราไม่ใจคนเนาะ บาทหลวงกันไหนบาทหลวงเนี่ย กูเตรียมเกิดกูไม่เคยเห็นไก่กับปี้มันโบทู ในรอบกันนี้ตายเราไอ้ตองไอ้โตกูเครียดกูไม่พอใจกว่าบ้าน กูไม่พอใจเลยใครอย่าไปทองไอ้เปรตโต ใช่กูไม่ชอบไอ้คนประเภทที่ก้องเองกีเหนียวแล้วก้องเปือนจบกินกูไม่ชอบเลย ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขาพอกูไปตึงปี้ไรกันแล้วกูจะเจอนำแกงไปตรงบาทข้าว่าแจเย็นเงียบกันแล้วเปรตพอไปตึงหาได้กินกินพลือนุ่นอ้อวอนอยู่บนไพรมันนุ่น ได้เห็นว่านุ่นบวช ได้เห็นคนล้มวอนอยากคนบวช อ๋อกันนั้นน้อยอันต้องอยากปีเจ้านุ่นเลยนั้น จึกแล้วจึกแล้ว ยุ่มไม่แก่ดีน้องลวงเออน้องเจ้านุ่น ชายนอนใจแต่เป็นเด่นหนุ่มเปรต กูเกลียดนักหน้าที่กูไปบ้านมึงว่ามึงจ่าเปรตจังกูว่าไปกินแกงกบ พอกูไปตึงพี่ได้แห่ชูมาเร็วเกินกบกูไม่ใช่ที่แกงกบอนุบาลก่อน แกงไอ้ร้อยโลกเกียด ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันเบ็ดให้กูกิน กันเบ็ดไรกันเบ็ดตกปลานี่ แต่จอยมันไปแจ้เอง จอยทำจริงโน่ไม้นี่ถึงมันแก่เนี่ยแหม คราวจนเป็นกันเบ็ดแต่ยังกินเลยเนาะ แล้วก็รบกันตั้งคืนเนี่ยบาทหลวง ให้โรใจกูไม่ตกโรกว่าป้ากูปีนี้ถ้าไม่ได้แต่งคนละคนแล้วนะว่าโยไม่ทุกแล้ว มึงอาได้อะไรกูแพ้ไหนแกจอยห้องแดดมันแต่จะไปกูเกี้ยนจนไม่ไปบอกกับกูแต่งหรอกอ่ะ อีแต่งกับกูอย่ามากูจับตาย โอมาเถิดมากระไรแม่มา เข้ามานักนะทำไมอุบาทนักหนาอยากทำตัวว่าเข้ามาได้เร็วไหมถ้าเข้ามาเร็วและทองจะรีบแต่งรับแต่งให้เคลียกันดังขวับเอ้ยให้ตายไว เข้ามาเรียงหน้ามาที่พี่และแทงด้วยเกล็ดเล่มนี้ ต้องบรรลัยผมมาสองคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านอย่านึกรำการเลยพี่เอกชัยถ้าทองจะแต่งและโตจะจับจะจับจะจับให้ตายองไว้ มาจะจับอยู่บนหัวกู นำกว้านร่วมอยู่กลอกแกลกกลอกแกลก เกิดแม่มรุดใจว่ากูละกูเอาไล่ทางเงินกูบอกอะ พี่ได้ไหมลูก อุบาทกันอุบาทอุบาทอุบาท แต่อุบาทจริงนี่มึงก็อุบาทจริง ตั้งอุบาทตั้งเบลอ อันมันก่อนเตียงแล้วมาจนกัน มาจนเออมากวาดกันไอ้ตองก็ก้าวไปแยก กูว่ากันรู้มาเพื่อความเป็นธรรมแย้มงอเปรียบกันทำเพื่อกูแยกจะแม่มกบกูตั้งร่องตัว ชาติเปรตอุบาทโจ้เรื่องของพี่พี่มันกูไม่ชอบเลย จริงเราก้าวไปห้ามเพื่อความเป็นธรรม กูไม่กบเลยพูดแล้วนี่ควายเล็กใต้หน้ากับกูไม่กบแล้ว ทำไมพี่ทองรถควายเล็กกูโบต้าชอยจ่าดูบาท ใต้หน้าเจ็ดกูถ้ากลัวว่ามันนี่เจ็บหลกโล ป้าขึ้นตั้งมันด้นลาดยางไม่ได้จึกจักจึกจักจึกจักกูป้าก้าวตั้งร่วนยางพอก็ป้าก้าวตั้งร่วนยางมันไปคนจึกจักจึกจักบุกปายาคาหยัดแม่มบ่รางอยู่หน้าบอกไหม เคยควายเล็กเลยมันได้เลยดอกลอกวางกูลอแคบเจ็บผมชี้ไม่ตันวืมพลันลงบอบ พ้นปรากฏซ้อมแปดรอยอย่างมันก็ดิ ชอยจนเอาตัวต่อยางเลย ไม่ใจเบียร์มึงไม่ใจเบียร์กูเบียร์เลยเบียร์กูไอ้ขาใต้หน้าหนุ่มหลวง ไอ้ร้อยเป็นเขากว่าเพื่อน ไอ้ใครโต้นี่จ่าดากาศกูไม่ชอบ จริงกูบอกตรงๆพี่ทองโกรธทำไมคือเครียดมันชอบกินก็เผื่อนแต่ก็เองกินนิ้วเออ ชาติเปรตแล้วผมชาติได้จอกที่ไทยเลยแกพอไอ้ตู้เธออย่างหัวจนกันวันคนกันในบอลพอหัวจนกันตึ้งแต่งกันเลือดออกพอตู้เสียได้เลือดรถป้าตัวไปร้องหัวเย็บใต้บอล กูถือว่าพอกูตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ ถึงแกตายสักทีก็พอกันโลกแกได้กินหลาบเลือดหัว เปรตกันกูถือว่าก้องจอบกูเอาหัวไอ้โต้จอบเก่งกันกับหัว อันกูเอาแต่ตั้งหัวกับนางงามยืนอยู่กูยอมมาหัว เก่งเออกูไม่กูเอานางงามมันเนี่ย มึงเอานางงามเออกูก็เอานางงามถ้าพอยืนยืนลูกระเบิดลงทึม ข้าหัวคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่ง ข้านางงามคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่งช่วงข้าในรอบบานน่ะ กูเอาข้าหัวเนี่ย หัวข้าหัวเอาทำแม่มึงเลย ใจไม่เอาข้านางงามมัน พ่อละแต่ตัวกูแก่เครียดกันเลยละ แก่เครียด แม่มจีบคู่ กรากไล่ทั้งตัว โอ้เป็นกรากไม่ใช่เป็นกันนายไอ้เว้ย ก็ยังรักจิบลานกำเปล่าเลยไก่มาก็เป็นกรากมาได้ไหม เออ นี่กูที่เป็นนี่จอยปนระวันกูได้ <coughs> มันปนระวันเป็นกราก ร้อยจริงแต่ว่าไล่ทั้งตัวเลยไอ้ตอง เหมือนเป็นตีโลกแล้ว โอ้ยว่าไล่แบบนี้ตา ไม่ใช่ไล่เพราะวันจอยกันกันนะแหม ตอนกลางคืนมือเขาวานมันพุ่งแมคโครอยู่ คืนว่าเขาพิษวานกูโต้กับวานเออเขาพิษวานมันโต้กับวานกูจะบงเลือ เจ๋งไอ้ตอง มึงก็เวิร์กรากทั้งวานกันมึงก็จะว่าแต่เพื่อนนะจอยเด็กแต่ว่าถ้ากูไม่ห้ามเด็กยิงหมดแล้ว จอยยืนเขาวานอยู่แล้วเด็กนึกว่ามีแหมม เครียดกันหมด ไอ้กูแต่ว่ากูไม่เครียดไอ้ตองมันมึง ไอ้ตองกูเครียดเด็ดผมปี้อะไรไม่รู้คนจริงเดี๋ยวว่าโยแปรเกอหัวลาน หน้ามันมี ใจเสื้อลุ่มจุ่มมารวยไว้ มินเกี้ยวหัวลานนี่ตายแล้วเนี่ยเปตองหันมึงด่าเคยไอ้ดวน นายตองหันหัวแปลนกูของเพนั่นเหรอ จอยหัวแปลนเหมือนกันกับจานซาลากลางพอแล้วดักกูแก่เครียดก็ได้แล้วไอ้ตุกจริงไอ้พี่นี้เรื่องเข้าใจผิดหันวันคอนเตงแล้ว กองจุนเออไกวไม้ชวนเขากำนั้นว่าเคยเจอต้นไกวไม้ได้แกให้อาปั่น ไอ้ตู้ก็ต้นต้นไกวมาจอบหนึ่ง ต้นกล้วยไรต้นลูกจมกล้วย บอกกูต้นมากำนั้นใจให้ใครให้ปลื้อต้นกล้วยอันน่ะ มันจะติดจุกันปลื้อต้นกล้วยอันหอมไม่ติดต้นกล้วยอันเออ ไม่ติดเลยเห็นใบเขียวอยู่ คนเหลืองอะไร ไม่ติดกำหนาวแต่แล้วแต่ใบมัน ปันนี้ท่านน้องมานพการที่เราจะย่าเบียด น้องไม่ต้องกลัวคนที่มีความสามารถอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวเลย ท่านน้องเบ้าคูเห็นไหมไอ้แก้วใช่น้องเบ้าคูในวันก่อนเจอตัวต่อทหารมันคูเจอเรือเท อุเทนพรหมิน อ๋อน้องมึงเออแล้วมึงอะทองอุทองพรหมิน อ๋อคุณนึกว่าอุบาทไก่หมิน ประจำในบาทดวกนี้ถ้าบอกเคยดังหน่อยก็ว่าพี่น้องเขาพี่ อันมันก่อนที่ควักไว้ก่อนโอล้านในท้องวันนาเบาเขาว่า ไม่จริงเออลิงเออห่อลิงเออผมไม่รู้กูเห็นหน้าไกลแม่อ๋อ โอเต้นปลุมมินแต่ใจอ๋อคนเราถ้ามีความรู้อยู่กับตัวไม่ติดกลัวเลยกูนี่ศิลปินเขา พี่ทองเนี่ยเหรอครับผมที่คนเป็นศิลปินเขา มึงเคยเจอได้แต่แรกกูเอกทองว่า เอกทองเออกูร้องเพลงได้แล้วเพลงกูดังแล้วพอดังๆกูเบื่อชีวิตศิลปินทีนี้ กูเปลี่ยนเจอเป็นยอดทองก็กูปลดเอกกันในตังมาพอดีล้านเบากูไอ้ใจมันไปพอเอกกันเลย ใจมันหน่อยเอกใจก็ไปข้างหน้าดังบางพน ก็เอกใจนี่โอ้หันล้านมึงเออ ไอ้จังมึงมีความสามารถความสามารถลุยก็กู สมมติว่ามึงอีร้องเพลงรักเพลงกูก็ร้องได้ ไม่ต้องกลัวเรื่องงดข้าวสารไม่ต้องกลัว คนมีความสามารถไม่ต้องกลัวอยู่เลย ให้มึงลองแล่จากเพลงเดียวต้องเพลงไรมึงให้โจทย์มาเลยแล้วกูจะร้องให้เป็นเพลงไรก็ได้ ให้โจทย์ว่าหรือให้เจอเพลงมานี่ เพลงอะไรให้ได้ต้อง เดี๋ยวตั้งกูนึกก่อน หูบองหลา แหมเพลงบาดหลวกไรหูบองหลา อยากระกิดแต่ว่า ห้องเล่นเหลือที่เราพินเราทำได้